ฮัลโหลกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้มิคกี้เสียรถสวยนะครับกับรถที่อยู่ด้านหน้าของผมครับเป็นคิวการเคลือบแก้วนะครับใน step Alpha Graphene นะฮะตัวนี้นะครับเป็นรถ Ford Ranger Raptor ปี 2022 นะครับสำหรับ Ford ปีนี้นะครับเป็นสีดำนะฮะสำหรับสีดำเนี่ยเป็นรถที่ควรแก่การเคลือบแก้วมากๆเพราะว่าตัวสีดำของเขาจะไม่มีผลึกเมทัลลิกให้อยู่ในสีเลยนะครับเข้าไปดูด้านในนะครับที่ความเงาอย่างนี้ดุดำขนาดนี้นะครับก็แลกมากับความเงาซึ่งต้องดูแลพิเศษเพราะว่าถ้าไม่มีผลึกเมทัลลิกเนี่ยสีจะค่อนข้างนิ่มและดูแลได้ยากเปิดรอยได้ง่ายนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับการเคลือบแก้วนะครับหรือการ ทำให้สีมีความแข็งแรงขึ้นตั้งแต่โมเลกุลเป็นข้อดีนะครับทำให้สีเนี่ยเกิดรอยได้ยากขึ้นนะครับแล้วก็ สีเนี่ยจะเงาอย่างนี้กันไปอีกนานนะฮะสำหรับรถปีนี้นะครับสำหรับ Ford นะครับสีดำโดยเฉพาะเลยเนี่ย ควรทำอย่างยิ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นการเคลือบแก้วในส่วนของเซรามิกหรือตัวนี้นะครับเป็นการเคลือบแก้วใน step Alpha Graphene คือการเคลือบแก้วกราฟีนที่มีความแข็งแรงมากกว่าเซรามิกนะครับณตอนนี้นะเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่สุดของทางร้านเรานะครับ Alpha Graphene อย่างที่เห็นนะฮะขอบคุณแสงนะครับที่มีน้อยนะครับทำให้เห็นว่าขนาดแสงน้อยๆเนี่ยรถคันนี้ก็ยังคงเงางามดำสนิทอย่างนี้นะครับนี่ผมออกมาวันนี้ออกอากาศที่ค่อนข้างดีนะหลังจากที่ฝนตกมาหลายวันนะครับแต่ทางร้านเราเนี่ยจะไม่มีปัญหาเรื่องการทำงาน ของอากาศเด็ดขาดเพราะว่าเรามีห้องค่อนข้างเยอะในการทำงานและมีห้องอบอินฟราเรดนะครับเพื่อให้สีมีความแข็งแรงขึ้นนะครับจากตัวสีจริงๆเลยนะครับก็อย่างที่ท่านเห็นนะฮะกระบวนการการทำงานของเราหลายๆท่านจะเห็นในไลฟ์สดก็ตามนะครับก็จะเห็นใน Facebook ก็ตามใครอยากดูขั้นตอนการทำงานเข้ามาดูได้ตลอดครับเรามีทุกขั้นตอนให้ท่านเห็นนะครับแล้วคันนี้นอกจากในส่วนของการติดตั้งฟิล์มใส เคลือบแก้วแล้วเนี่ยจะมีฟิล์มใสกันรอยในเบ้ามือจับด้วยซึ่งรถรุ่นนี้ Ford Ranger Ford Raptor Ford Everest จะทำกันค่อนข้างเยอะสังเกตไหมแทบจะไม่เห็นนะครับว่าติดตั้งไปอันนี้คือติดฟิล์มใสกันรอยในเบ้ามือจับแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งนะฮะ นี่ ก็เป็นส่วนของหน้าจอนะครับของตัวรถคันนี้ครับนี่เขาจะมีเนี่ยครับ หน้าจอนี้ 12.9 นิ้วนะครับควรติดตั้งนะครับฟิล์มใสกันรอยด้วยนะครับเพื่อที่จะได้อยู่กับเราไปนานๆนะครับสำหรับ Ford รุ่นนี้เป็น Ford ที่ค่อนข้างสวยงามมากครับกราฟิกสวยงามจริงๆเห็นป่ะ Ford Raptor ตรงนี้จะขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็มี นี่ครับออกมาได้สวยงามมากๆใครที่จองไว้แล้วก็ ยินดีด้วยครับเดี๋ยวเราก็จะมีรถออกมาได้ใช้นะครับกับรถ Ford Ranger Raptor ครับนี่พามาดูความสวยงามภายในเล็กๆน้อยๆนะฮะซึ่งหลายๆคนคงเห็นแล้วในรีวิว YouTube ต่างๆนะครับซึ่งเป็นขีดส้มทั้งหมดนะฮะอันนี้การออกแบบจะเป็นสีส้มเกือบทั้งหมดนะฮะทั้งด้ายแดงทั้งด้ายอะไรเงี้ยทั้งหมดเลยสวยงามมากๆครับรวมถึง นี่พามาดู รวมถึงตัวโช้คด้วยนะครับ พามาดูเล็กน้อยอันนี้นอกเรื่องหน่อยนะครับ นี่ตัวโช้คก็เป็นสีส้มเช่นกันเป็น Ford Raptor ของตัว อันนี้เป็น Fox นะฮะ Fox for Raptor นะครับ เห็นไหมสวยงามมากๆครับ โอเค นอกเรื่องพอสมควรวันนี้มิกกี้เสียงรถสวยต้องขอขอบคุณท่านเจ้าของรถ แล้วก็ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับ ที่ให้ความไว้วางใจมาดูมาชมนะครับ สิ่งที่สวยงามอย่างนี้ใครที่อยากติดฟิล์มใสกันรอย ทางร้านเราก็มีใครที่อยากจะเคลือบแก้วทางร้านเราก็เก่งนะครับ หรือว่าอยากจะติดฟิล์มใสกันรอยภายในทางร้านเราก็จัดให้ได้นะครับ วันนี้มิกกี้เสียงรถสวยขอขอบคุณท่านเจ้าของรถขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยวันนี้มิกกี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย